สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเองโซเฟียนั่นเองนะครับผมแน่นอนฮะคลิปนี้ครับเรายังคงอยู่กับเกมคาบาวนะครับผม Ultimate Combo ไทยแลนด์ นั่นเองนะแน่นอนฮะในคลิปนี้ครับเราก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการฟาร์มเงินแบบรวดเร็วทันใจนั่นเองนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเอาจริงแล้วเนี่ยกว่าจะหาเงินได้แต่ละ M นะโอ้โหลำบากยากเย็นแสนเข็ญของก็แพงๆนะครับแต่วันนี้เรามีดันมานำเสนอนะครับแล้วก็แนะนำเลยนะคุณผู้ชมที่ อยากจะฟาร์มแบบไวๆนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องอดทนหน่อยนั่นเองนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูในส่วนของ dungeon ต่างๆที่วันนี้จะนำมาเสนอนะครับเรามาดูผู้ใหญ่ใจดีสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเลยดีกว่าครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่าทำรายการรวดเร็วทันใจภายใน1นาทีผ่านระบบเติมเกมอัตโนมัติพร้อมกับการให้บริการคุณตลอด 24 ชั่วโมงจะเช้าสายบ่ายดึกก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะใส่โค้ดของผมด้วยนะครับ ZFR7 นั่นเองนะครับ ZFR7 นะครับ อ่ะมาพูดถึงในส่วนของ dungeon ดีกว่านะครับหลังจากที่เราได้เกริ่นนำไปแล้วนะว่าการหาเงินมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์มานะครับและกว่าจะไปซื้อของได้แต่ละชิ้นเนาะ วันนี้เรามี2 dungeon มานำเสนอนะครับให้กับคุณผู้ชมสายฟาร์มเนี่ยที่แบบว่าลงทุนน้อยอยากได้กำไรเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปเลยดีกว่านะครับ dungeon แรกนะครับก็จะเป็น dungeon อย่างตัว train นะครับหรือว่ารางรถไฟนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่ง dungeon ที่ผมชอบลงมากๆนะสำหรับ dungeon รถไฟนะครับผม อ่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะ dungeon รถไฟนะ เราก็ต้องทำการฟาร์มนะครับเจ้าตัวนี้ สิ่งที่หาได้จาก dungeon แต่ละ dungeon ก็คือเรื่องของ ตัว หินนะครับ หินนะ หินก็จะ drop มาให้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต cap ก่อนนะแป๊บนึง โอเค หินแต่ละดันก็จะ drop มานะครับผมมากน้อยแตกต่างกันไปนะก็จะมีเรื่องของหินขาวนะหินขาวที่ขายราคาค่อนข้างแพงณตอนนี้นะครับผมในเซิร์ฟของ Cabal Ultimate Combo นั่นเองนะครับผม ขายราคาต้องบอกว่าหินขาวราคาดีสุดนะขายง่ายออกไวนะครับผมเช่นเดียวกับการเติมเงินเลยนะครับผมจาก Pay to Win Top Up นะรวดเร็วทันใจนะเติมเข้าระบบภายใน1นาทีนั่นเองนะครับแหม tie-in ได้เฉยเลย อ่ะนี่ฮะ เราก็จะพาไปลงดันนะครับผมในส่วนของ dungeon ที่มีชื่อว่า train นั่นเองนะครับหรือว่ารางรถไฟนะ ซึ่งแน่นอนฮะในส่วนของรางรถไฟนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า เป็น dungeon ที่ ไม่ต้องคุย quest อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นการเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว นะครับฆ่าให้หมดแล้วเดินมาข้างหน้า อาจจะช้าหน่อยนะครับผม เล่นตามเวลานะครับผมเล่นตามเวลาเนาะ นะครับผม สักครู่นะฮะ พอตีเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ เราต้องตีนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาหรือว่านี่ฮะ floater นะฮะ stream floater ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ ถ้าใครของแรงๆเนี่ยผ่านไวแล้วก็จบไวนะครับแต่ว่าของผมเองก็เรื่อยๆนะ ผมเน้นอยู่กับเกมนานหน่อยนะครับพอตีเสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้นตัวนี้มานะครับเราก็มาฆ่าตัวนี้ต่อเลยนะครับเป็นคอปเตอร์นะครับ จะคอปเตอร์3ตัวนี้นะครับ dungeon เอาจริงแล้วต้องบอกเลยว่าใช้ระยะเวลากัน ไม่ได้นานมากนะครับไม่ได้นานมากนะ แป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับสำหรับ dungeon นี้นะ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่ลงมาหาก้อนหินนะครับเพื่อเป็นหินอัปเกรดนะเอาไปขายนะครับ เนี่ยพอตีคอปเตอร์3ตัวเสร็จนะครับให้มาตีที่ประตูนะครับ ประตูโบกี้รถไฟนะก็จะมีประตูนี้อยู่นะครับเราตีทิ้งเลย แล้วก็จะเกิดบอสมา1ตัวครับ นี่แล้วก็ซอยบอสไปเลยนะครับผม เมื่อเราซอยบอสเสร็จแล้วปุ๊บจะมีกล่องเกิดขึ้นมาแล้วก็ตีกล่องทิ้งไปครับเนี่ยได้หินแดงนะ แล้วก็ให้ตีเจ้าตัวแมงกะจีครับชื่อว่าสตีกี้นะครับนี่ฮะ ตัวสตีกี้เป็นหัว รถไฟเล็กๆนะครับแล้วก็มาตีประตูต่อเลย นะครับเพียงเท่านี้ ก็มารอบอสใหญ่เกิดนะครับเป็นหัวจักรรถไฟนะสำหรับบอสใหญ่นะครับ นี่ตัวสติกกี้พวกนี้ไม่ต้องไปตีนะครับสติกกี้นะมาตีตัวนี้เลยครับสตรีมเมอร์นะแล้วก็รหัสนี่ฮะ ตีตัวนี้ครับสตรีมเมอร์ เพียงเท่านี้ครับ1 dungeon คุณก็จบแล้วนะครับได้ก้อนหินแล้วแต่ดวงนะบางอันก็ drop ก้อนหนึ่ง2ก้อน บางอันก็ไม่ drop เลยนะครับอันนี้คือ dungeon อย่าง train นั่นเองนะครับ อ่ะถัดมาครับผมในส่วนของ dungeon ที่2นะครับที่ผมจะแนะนำนะก็เป็น dungeon ไข่งูนั่นเองนะครับ dungeon ไข่งูเนาะ แนะนำเลยนะครับใครที่อยากลงไวๆครับเช่นเดียวกันนะ dungeon นี้ ไม่จำเป็นต้องคุยกับอะไรทั้งสิ้นครับแค่เดินมาตีตัวต้นไม้เนี่ย1ตัวนะครับเดินต่อมาเลยฮะแดดต่อมามาตีตัวนี้ต่อ ตียุงนะครับ ถ้าตียุงถูกประตูเถาวัลย์มันจะเปิดนะครับนี่ฮะประตูเถาวัลย์มันจะเปิด แล้วเราก็ตรงนี้ก็ตีตั๊กแตน3ตัวนะครับ ว่าไปฮะตรงนี้ เราก็ต้องตีตั๊กแตน3ตัวนี้นะครับ อัดบัฟไปอะไรไป ก็เป็น dungeon ที่อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับไม่ต้องจดจำเดินตีอย่างเดียวนะครับ พอมาถึงสะพานกบนะครับให้เคลียร์กบให้เคลียร์กบทิ้งทั้งหมดนะครับ ให้เคลียร์กบทิ้งทั้งหมด นะครับ นี่ฮะ สะพานกบนะผมเรียกบัญญัติเองไม่มีใครบัญญัติให้หรอก มันมีแต่กบไงสะพานนี้ก็เลยเรียกสะพานกบนะครับ เมื่อเราเคลียร์สะพานกบเสร็จปุ๊บประตูเถาวัลย์ในขั้นต่อไปก็จะเปิดนะครับลักษณะของ dungeon นี้ก็จะคล้ายๆกับ dungeon train ครับหรือว่า dungeon รถไฟเมื่อสักครู่นี้แหละที่พวกเราพาไปลงกันนะครับ ตีกบทิ้งให้หมดครับ นี่ลากกบก่อน นี่ ตีกบทิ้งไปนะครับ กินระยะเวลาหน่อยนะเพราะว่าของผมเองก็ยังไม่ได้เยอะนะครับ อย่างที่บอกไปครับใครเป็นสายเขาเรียกว่าลงทุนน้อยก็ใช้สอยอย่างประหยัดลง dungeon ธรรมดาแบบผมได้นะครับแต่อาจจะกินระยะเวลากินความอดทนพอสมควร พอตีกบเสร็จแล้วนะครับประตูจะเปิดมา แล้วเราก็มาตีต่อเลยครับนี่ฮะจะเป็นบอสนะครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับจะลักษณะคล้ายๆกับดัน train ครับอย่างที่บอกไปดันรถไฟนะคล้ายๆกันเลย คือเริ่มต้นมาตีตัว ธนูก่อน หรือว่าตัว F ธรรมดานะครับผมแล้วก็ผ่านเข้ามาต้องมาตีตัว Steam Folder Floater หรือตัวหมานะครับ แล้วพอประตูเปิดก็จะตีบอสอย่างนี้เช่นเดียวกันครับ แบบจำลองเดียวกันเลยโดยที่เราไม่ต้องคุยกับอะไรทั้งสิ้นนะครับเดินตีอย่างเดียว นี่ฮะ ได้หินมีเดียม2ก้อนก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าดันเนี่ยเราซื้อจากร้านค้ามา 100,000 ต่อดันนะ ซึ่งเจ้าหินส้มเนี่ยนะครับหรือว่าหินมีเดียมเนี่ยในตลาดมันก็ขายได้ก้อนละแสนกว่าอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็กำไรกว่า อยู่แล้วนะในการลงนะครับ ถามว่าทำไมถึงเลือก dungeon พวกนี้ให้ลงนะครับเพราะว่าการขายก้อนหินอัปเกรดเนี่ยถือว่าเป็นที่นิยมนะตอนนี้มากๆนะครับสำหรับตลาดเนาะ พอตีเสร็จปุ๊บผมตีเสร็จปุ๊บครับผมก็ต้องผ่านเข้ามาต่อเนื่องเลยนะ เสร็จแล้วตัวฮาซานเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องตีนะครับข้ามมาตีงูเลย นี่ฮะตีงูกันไปเลยพอตีงูเสร็จปุ๊บ5ตัวเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าประตูเถาวัลย์เปิดนะครับเหมือนเดิม นะครับ ลักษณะจะคล้ายกับ train เลยนะ มันก็จะผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปปุ๊บเห็นไหมครับประตูเถาวัลย์เปิดแล้วพอประตูเถาวัลย์เปิดเราก็ dash ไปเลยครับไปฆ่างูนะดันนี้เรียกว่า dungeon ไข่งูนะครับไข่งูนะ เนี่ย ก็จะเป็นงูนะครับ3หัว แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ากล่องภายในบอสงูเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า3กล่องนะ มีงูหัวที่1งูหัวที่2แล้วก็งูหัวที่3นะครับเนี่ยฮะหัว1ไปแล้วครับพอตีหัว1เสร็จปุ๊บตีกล่องเสร็จปุ๊บกลับมาตีงูตรงนี้ก่อนอีก3ตัวนะครับ ทำแบบนี้เป็น pattern ไปนะ2ครั้งนะครับผมนี่เคลียร์งูที่ไม่อ่อน ปุ๊บ พอเคลียร์งูเสร็จปุ๊บบอสก็จะเกิดอีกทีหนึ่งนะครับเหลือ2หัวแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหมเหลือ2หัวละ เป็นงูน้ำ งูกองก่อย ไม่ใช่สิอันนี้งูผีดิบ นะครับตีไป พอตีเสร็จปุ๊บกล่องที่2โผล่ตีกล่องที่2ครับ ทำซ้ำนะโดยการที่เดินกลับไปตีงูครับด้านหน้าทางเข้าบอสนี่ ตีงูไปเลยนะครับผม นี่ตีเข้าไป พอตีงูครบ3ตัวปุ๊บเสร็จบอสก็จะเกิดอีกครั้งหนึ่งเป็นตัวที่3นะครับอันนี้คือบอสตัวที่3แล้วนะ เนี่ยเราก็มาซอยบอสเลยนะครับผมจริงๆแล้วกดออร่าก็ได้เพื่อความว่องไวนะ นี่ฮะ เพราะว่าการลง dungeon ทีนึงเนี่ยค่า SP มันค่า SP มันให้ครบอยู่แล้วนะครับ3หลอดเต็ม นี่ฮะตีงูตัวสุดท้ายเสร็จปุ๊บกล่องก็จะ drop มาอีกครั้งหนึ่งครับเราก็ตีกล่อง นี่ฮะมีทั้งการ์ดมีทั้งตัวอัปเกรดคอไฮนะครับ ก็ถือว่าเป็นดันที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับสำหรับการลงมานะในบอสงูนั่นเองนะครับผมและรวมไปถึงในส่วนของ train นะหรือว่ารางรถไฟอย่างที่บอกไปครับเป็น2ดันที่โซเฟียแนะนำให้ลงนะครับเพราะว่า1เลยเราไม่ต้องติดเดิน quest ต้องไปกดนู่นกดนี่กดนั่นนะครับและอย่างที่2คือ ราคาหินดีมากนะครับอ่ะนี่ฮะมาเปรียบเทียบให้ดูนะหินแดงต่อ1ก้อนราคา 175,000 นะครับ ราคาหินแดงนะ 175,000 ณตอนนี้นะครับที่อัดคลิปอยู่นะ ซึ่งเรามีทั้งหมดเนี่ย11ก้อนนะครับเรากดไปเลยครับเห็นไหมครับ ลงมาเนี่ยอ่ะ 1-2 รอบได้เงินล้านกว่านะครับ ถ้าลง10รอบก็คูณกันเอาแล้วแต่ดวงด้วยนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับผมส่วนราคาหินเหลืองนะครับหรือหินส้มนะครับอย่างที่หลายๆคนเรียกก้อนละ 157,000 บาทนะครับก้อนละ 157,000 นะ เราได้มา2ก้อนก็ตีเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย 300,000 กว่านะครับเท่ากับว่าเราลง dungeon 1ครั้งคุ้มค่าพอสมควรนะขึ้นอยู่กับความขยันของคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าจะขยันมากน้อยแค่ไหนนะซึ่งในการที่เราจะมาซื้อใบดันลงนะเราก็มาซื้อตรงนี้ครับ มาที่คุณอีเวนต์คุณยุ้ยนะนี่คุณยุ้ยญาติเยอะนะ ไม่ใช่ยุ้ยดิ YUL นะครับผมคุยกับคนนี้เสร็จปุ๊บไปที่ Dungeon Support นี่ฮะสังเกตไหมครับดันงูผมซื้อหมดแล้ว ดันรถไฟผมซื้อหมดแล้วถ้าของดีขึ้นหน่อยครับอัปเกรดแล้วก็ไป awake งูครับไม่ก็ awake รถไฟนะเนี่ย อันละ 300,000 นะครับ ไม่ awake งูก็ awake รถไฟนะมี 2 อย่างให้ลงกันไปนั่นเองนะครับผม อ่ะนี่ฮะก็ครบถ้วนนะสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก่อนจากกันแน่นอนนะเราฝากด้วยนะครับในส่วนของ Pay to Win Top Up นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ Pay to Win Top Up นะ บริการดีครับผมตรงนี้เติมเกมออนไลน์คุ้มค่านะครับผมทำรายการรวดเร็วทันใจภายใน 1 นาทีผ่านระบบการเติมเกมแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมและมีแอดมินคอยบริการคุณเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเช้าสายบ่ายดึกก็ไว้วางใจได้เลยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up นะอย่าลืมด้วยนะครับในการใส่โค้ดนะอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับผม ZFR7 นะ ZFR7 นะครับผมและหากใครชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าอยากจะให้ทำอะไรแบบไหนอย่างไรนะสำหรับคลิปต่อๆไปของข่าบ่าวนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ